อด
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่ยอดเลยเลือกเวลาเลือกวันด้วยนะพี่ยอดเนาะ
ครับ
อ่าพี่ยอดไอตัวเลขอ่ะได้หรอบอกค่ะ
ได้แล้วครับ
โอ้ มื่อนี้ก็ล่าช้าแน่จังหน่อยละงวดนี้
ครับ
ค่ะพอดีติดภารกิจเนาะค่ะพี่ยอด
ครับติดไม่ค่อยดี
ค่ะ
เดี๋ยวเดินหาคลื่นก่อนครับ
หา <laughs> หาขึ้นบอกขึ้นบ่มี
ครับคลื่นไม่มี ครับมาเอาเลยครับ
ค่ะ
เตรียมเตรียมพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะพี่ยอดอัดคลิปเลยนะพี่ยอด
ครับครับ
ค่ะ เด้อค่ะ พี่ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ ตั้งกล้องกัน เอ่อวันที่หนึ่งเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับวันที่หนึ่งกันยา
หนึ่ง หนึ่งกันยายนค่ะ
ครับปีสองห้าหกหกครับ
ค่ะ สองห้าหกหกค่ะ
ครับ
เอ่อพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์นะคะ พี่ยอด
ครับ
พี่ยอดทำไอ้นั่นเหรอบอก ไอ
ยังครับดีว่าจะทำมันว่าจะทำมันที่ยี่สิบห้านี่แหละทำแล้วผมจะส่งวิดีโอให้
ค่ะ
ครับ
นี่เอาเลขวิ่งไม่เคยหลุดของพี่ยอด งวดที่แล้วก็ให้วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียวเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ ครับงวดก่อนแล้วก็วิ่งสี่ตัวเดียวก็เข้าเจ็ดก็เข้า
ค่ะ เข้าเลขวิ่งนี่
ครับ
จะเรียกว่าเลขวิ่งเงินล้านก็ได้นะพี่ยอดเนาะ เลขวิ่งนี่เพราะว่าให้ตัวเดียวไม่ได้ให้หลายตัวเลยเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ ครับไม่ให้เยอะเหมือนคนอื่นเขา
<laughs> อ่ะเลขวิ่งเลขอะไรพี่ยอด
ครับ
<laughs> วิ่งค่ะ
ครับเลขวิ่งเลขบนครับ บนวิ่งหกเม็ดเดียวครับ
ค่ะ อ่าวิ่งหก
ครับล่างวิ่งสองครับ
เนาะค่ะ หกค่ะ
ครับครับบนวิ่งหกเม็ดเดียว ล่างวิ่งสองเม็ดเดียวครับ
ค่ะ สองแล้วค่ะ
ครับจับคู่ครับจับคู่สามตัวบนครับ
ค่ะ
สองหกศูนย์ครับสองหกศูนย์
อ่าสอง สองหกศูนย์ค่ะ
ครับแล้วก็สามหกหนึ่ง
แล้วก็ อ่าสามหกหนึ่งค่ะ
ครับและแปดสองสอง
แล้วก็ แปด สองสองเนาะค่ะพี่ยอดเดี๋ยวนะกระดาษ
ครับทีนี้
กระดาษเลย
สองหกศูนย์สองหกศูนย์กับสามหกหนึ่ง วงกลมไปเลยครับตัวเน้นครับ
ค่ะ
ครับ
ขีดเส้นใต้ก็ได้นะพี่ยอดเนาะ
แล้วก็ ครับ
ค่ะเน้นสองตัวค่ะค่ะ
ครับแต่ตรงสองตัวกันครับ
อ่ากันค่ะ โอเคค่ะ
ครับอาทีนี้ สองตัวบนล่างครับ
อ่าสองตัวบนค่ะ
ครับสองตัวบนล่าง
โอ้สิสิได้เขียนไม่แล้วกันท่าน
ครับ หกศูนย์หกหนึ่งครับ
หกศูนย์ หกหนึ่งค่ะ
หกครับ สองสอง
อ่าสองสองค่ะ
ครับอ่าหกศูนย์หกหนึ่งเน้นไปเลยครับตัวเน้นแล้วก็สองสองตัวกันครับ
จ้ะ เน้นอ่าหกศูนย์กับหกหนึ่งเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ ครับ อ่าทีนี้มีล่างพิเศษทุกงวดเลยครับ
ค่ะ ล่าง
ครับล่าง ล่างพิเศษ เม็ดเดียวครับสองศูนย์ครับ
อ๋อล่าง
ครับ
ก็เขียนคำว่าล่างอย่างเดียวเนาะ เนาะพี่ยอด
ครับล่างอย่างเดียวสองศูนย์ครับ
สองศูนย์ค่ะ
ครับ
ล่างสอง
มีแค่นี้เลยครับ
ล่างสองศูนย์
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้ฝันยังไม่ได้ฝันอะไรบอกพี่ยอดบ่ทันฝันยังแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับยังไม่ฝันเลยครับ
เด้อค่ะของพี่ยอดก็วิ่ง วิ่ง ค่ะ
ครับ
วิ่งบนล่างเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งพี่ยอดนี่ โอ้ยไม่เคยพลาดเลยตั้งแต่สัมภาษณ์มานี่
ครับ
หลายหลายคลิปแล้วนะพี่ยอดเนาะที่ได้ทำอ่าคลิปพี่ยอดเนาะ
ครับ
พี่ยอดนี่เลขวิ่งนี่ไม่เคยหลุดค่ะ เข้าตลอด
ครับ
เนาะ แต่ได้จับคู่ก็มีเข้ามีหลุดนะพี่ยอดเนาะมีหลุดมีเข้าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
หนึ่ง กินข้าวกับยังพี่ยอด
อ๋อ กินกับไอ้ไก่ย่างครับ
<laughs> ไก่ย่างได้กินแต่ไก่ย่างดิ
ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ พี่ยอดเขาจะทำอ่าพิธีวันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ครับ ครับ
เพราะปกติ เดี๋ยวแกจะส่งวิดีโอมาให้ดู ค่ะ พี่ยอด อันนี้สิลงนั่นพร้อมดิ ไอ้ลงคลิปลิสต์ไหม
ได้ครับ
ลงคลิปลิสต์อ่ะอ่าแบบว่าลงคลิปสั้นน่ะนะพี่ยอด
ลองคลิปไหนครับ
คลิปสั้นก็คือว่ามีคลิปลิสต์แล้วก็คลิป short
อ๋อไอ้ ที่ทำพิธี ที่ทำพิธีก็ทำเสร็จแล้วก็ส่งไอ้วิดีโอให้อย่างเดียวแค่นั้นเลยครับ
ค่ะ พี่ยอด เดี๋ยวลงคลิปลิสต์เนี่ยสิบ่ได้เขียนบนล่างเด้อคลิปสั้นนั่นไหม
ครับแล้วก็ ครับ
เพราะว่ามันย่านย่านนั่นเพิ่นผิดกฎไหมพี่ยอด
ครับ
ก็เลยก็สิเลยเขียนแต่แบบว่าอั่น
ครับ
อ่า เขียนแต่วิ่งซื่อๆเด้อพี่ยอดกันลงคลิปสั้นไหม
ครับ
คลิปสั้นก็คืออ่าคลิปรีดแล้วก็คลิปอีหยังก็อีกอันหนึง คลิปช็อตค่ะ เพราะว่าอั่น
ผมก็
คนไม่ค่อยเห็นเขาก็เลยลงต้องลงคลิปสั้นด้วยไหม
ครับครับอันนี้ผมไม่รู้ด้วยเนอะสิ
จ้ะ ก็เลยว่าอั่น
ครับ
ก็เลยว่าเดี๋ยวลงอันนี้พร้อม บัดนี้ก็เลยอัน อ่าสิเขียนบนล่างบ่ได้ไหม ก็เลยเขียนเป็นตัวเลขจ้ะก็เลยสิเขียนเป็นแค่ตัวเลขให้เพิ่นนะ
อ๋องั้นหมอ
เนาะ
ครับ
แล้วก็พิเศษ
ครับแล้วแต่เจนะนี่ผมไม่รู้นะกดยังไง
เขียนคำว่าพิเศษก็ได้ ค่ะ คือเอ่อ ก็สิเขียนพิอ่านี่ให้เพิ่นเบิ่ง ลองลองลงดูว่าการเปิดกั้นการมองเห็นไหมพี่ยอดพี่ยอด
ครับ เปิดยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กดไม่เป็น
ค่ะพอดีอั่นคลิปมันสิบ่ค่อยคนมีคนเห็นหลายนะคันลงแต่ YouTube มันก็สิมีการปิดกั้นการมองเห็นเนาะก็เลยว่า
อ๋อ ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งคลิปสั้นนำอะค่ะพี่ยอด
ครับ
ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้แล้วแต่แล้วแต่เจนะผมไม่รู้ด้วยนะเนี่ยแต่ผมจะส่งให้อันนี้เจจะออกหรือไม่ออกไม่รู้ทำพิธีให้ดูรูปแล้วก็ทำพิธีให้ดู
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวเลขเขียนให้แค่นั้นแหละ
ได้ค่ะพี่ยอดก็วันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะพี่ยอดเนาะก็จะเป็นการ
ครับ ครับ
อันนี้ปกติพี่ยอดถ้าพี่ยอดฝันเองก็จะแม่นเนาะ แต่ต้องรอความฝันนะนานๆพี่ยอดจะฝันสักทีก็บ่ค่อยฝันจักเที่ยเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวถ้าฝันยังไงเดี๋ยวผมจะส่งไลน์ไปบอกครับ
ได้ค่ะพี่ยอดแต่ว่าแต่ว่าอันนี้ก็ขอพูดอีกจักสองนาทีนี่เด้อ
มาบอก
<laughs> ยังบ่ทันได้อยู่
ครับไม่เป็นไร
บ่ถึงสิบนาทีค่ะ
ครับไม่เป็นไร ครับ
อ่า ของพี่ยอดก็มีทั้งเลขลาวเนาะพี่ยอดเนาะ
เออ
แต่ว่าเลขลาวก็
ครับลาวผมก็
เลขลาวก็
ครับลาวส่งให้แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ห่างๆแน่เนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ก็ เลขวิ่งเลขวิ่งลาวเนี่ยพี่ยอดให้มาอยู่บ่ฮะ
ครับให้ให้อยู่ครับไอ้งวดที่แล้วผมลืม
มีอยู่เนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าส่วนมากสิส่งมาแต่นี่ถ้าถ้ามันเข้าจังใดก็จังสิลงให้เพิ่นเบิ่งเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับอันนี้แล้วแต่ครับแล้วแต่เจ
จ้ะ จ้ะ
เพราะทุกวันนี้ไม่ว่าช่องไหนมีแต่อาจารย์ตกอับหมดเลย
<laughs> มันเป็นเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะพี่ยอดเนาะ
ครับผมก็งงก็เลย อาจารย์วิ่งไม่ทันแล้ว
โอ้ย อาจารย์วิ่งไม่ทันแล้วพี่ยอดบอก เนาะ
ครับมันมันทุกช่องอ่ะ มีแต่อย่างนั้นหมดเลย
ค่ะ
ครับ
อ่า
ถ้า ถ้าอย่างไรเจ๊ก็ตามบ้างตัวละห้าบาทสองบาทก็ยังดี
ค่ะ
ครับ
เนาะก็สนับสนับสนุนลอตเตอรี่ล่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ รัฐบาลนี่ก็ยังไงก็ สองศูนย์นี่อย่าทิ้งเนอะเอาไว้สักสองใบก็ยังดี
อ๋อสองศูนย์บ่ค่ะ
ครับ สองศูนย์นี่ยังไง
นี่ค่ะเลขพี่ยอด
ครับ
ยอดพี่ยอดไอ้พูดให้เพื่อนฟังเลยค่ะ ตัวเลขเอามาเอาตัวไม้อีกเอาไม้จักบาทเลยค่ะพี่ยอด
พูดอะไรครับ
พี่ยอด
ตรงอะไรครับ
ตัวเนี่ยนะตัวเลขเมื่อกี้เนี่ยนะ ตัวเลขที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะอ่ะพี่ยอดเอาไม้จักบาทเนี่ย
ครับ เอ่อวิ่งบนครับ วันที่หนึ่งกันยายนปีหกหกครับ วิ่งบนหกเม็ดเดียวครับแล้วก็
ค่ะ
วิ่งล่างวิ่งสองเม็ดเดียว จับคู่ สามตัวบนครับสองหกศูนย์สามหกหนึ่งแปดสองสอง ตัวเน้น สองหกศูนย์สามหกหนึ่งแปดสองสองตัวกัน สองตัวบนล่างหกศูนย์ หกหนึ่งตัวเน้น สองสองตัวกัน
ค่ะ
ครับแล้วก็ ล่างสองศูนย์เม็ดเดียวครับ
ค่ะ อันนี้ก็พี่ยอด